เขมรซวยแล้วโดนแน่ จับพิรุธเขมรชักแปลกๆ ชี้เขมรสร้างสันเขื่อนผิดกติกาสากล ไทยมีสิทธิ์สั่งรื้อ ทำไม ต้องมีของแลก ย้ำต้องเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ล่าสุดกับประเด็นที่ตอนนี้เขมรมีการสร้างสันเขื่อนโดยอ้างว่าเพื่อป้องกันน้ำทะเลกัดเซาะริมตลิ่ง ปกติการสร้างสันเขื่อนแบบนี้จะต้องสร้างให้ขนานกับชายฝั่ง แต่สร้างสันเขื่อนลงทะเลอ่าวไทย แล้วอ้างแนวเขตประเทศตามเส้นสีแดง ส่วนไทยเรายึดถือตามเส้นสีฟ้า เส้นสีแดงรุกเข้ามาที่เกาะกูดเลยรัฐบาลต้องรีบประท้วง ถ้าไม่ทำเราจะเสียดินแดนและอำนาจอธิปไตยแน่นอน โดยล่าสุดนายธีรชัยภูวนาถนารานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประธานกรรมการด้านวิชาการพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก แสดงความเห็นถึงกรณีที่นายมาริษ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอ้างว่าบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยและกัมพูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าด้วยการอ้างสิทธิพื้นที่ทับซ้อนบริเวณไหล่ทวีป ไม่มีบทบังคับ และไม่ใช่สนธิสัญญา โดยมีรายละเอียดดังนี้ว่าด้วย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายมาริษ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะนักกฎหมายอิสระ ทำหนังสือถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย บันทึกความเข้าใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีป ทับซ้อน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ หลังพบไม่ได้มีการพิจารณาผ่านสภาว่านายมาริษยืนยันว่า เอ็ม โอ ยู ไม่ได้มีบทบังคับอะไร หรือเป็นสนธิสัญญา เขากล่าวว่าปัจจุบันเรายังไม่ได้ตกลงอะไรกันเลย และประเด็นดังกล่าวก็เป็นเช่นนี้มาโดยตลอด เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไม่ได้ส่งผลต่อเขตแดนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา ทางนี้เป็นเรื่องของศาลในการรับคำร้องของนายไพบูลย์ เมื่อถามถึงกรณีที่ทางกัมพูชาสร้างสันเขื่อนลงทะเลอ่าวไทย กระทรวงการต่างประเทศต้องทำหนังสือประท้วงไปอีกครั้งหรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยดำเนินการไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมาลิตกล่าวว่าเรื่องนี้สามารถพูดคุยกันได้ และตนมีแผนที่จะไปเยือนกัมพูชาเร็วๆนี้ ซึ่งขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศดีมาก เราต้องดูเวลาว่าควรเป็นช่วงใด ซึ่งในกรอบของอาเซียน ไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกประเทศ ส่วนจะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชา ขอร้องให้รื้อสันเขื่อนดังกล่าวหรือไม่ นายมาริศกล่าวว่าขอดูระยะเวลาที่เหมาะสม เพราะเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีปัญหา เป็นเพื่อนกัน ไม่ใช่ว่าจะไปขอเขาอย่างเดียว ก็ต้องดูว่าเรามีอะไรที่จะไปแลกเปลี่ยนเขาได้ เมื่อถามว่าคนไทยไม่สบายใจเพราะกัมพูชาสร้างสันเขื่อน โดยยึดหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งกินพื้นที่เกาะกูด จังหวัดตราด นายมาริศกล่าวว่าตนเข้าใจ ผมมีข้อสังเกตดังนี้ หนึ่ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีบทบังคับ การที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แสดงเส้นในทะเลจำนวนสองเส้น คือเส้นสีแดงที่กัมพูชาอ้างอาณาเขต กับเส้นสีน้ำเงินที่ไทยอ้างอาณาเขตนั้นไม่ใช่สิ่งเกินเลย หรืออุปกรณ์ตกแต่ง แต่ย่อมต้องการแสดงให้เห็นว่าทั้งสองเส้นมีนัยสำคัญ และย่อมต้องการให้มีผลบังคับต่อสิ่งที่กล่าวถึงในเนื้อหาข้อความ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ การที่จะกล่าวว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้มีบทบังคับอะไร น่าจะไม่ถูกต้อง สอง ควรยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ การที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้มีบทบังคับอะไร หรือเป็นส่วนที่สัญญานั้น ถ้าหากไม่มีความสำคัญอย่างแท้จริงรัฐบาลไทยก็ควรแจ้งยกเลิก ถึงแม้จะอ้างว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้ส่งผลต่อเขตแดนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่การแสดงสองเส้นที่กล่าวถึงอาจเปิดช่องให้กัมพูชา อ้างในอนาคตได้ว่าไทยได้รับทราบและได้ยอมรับเส้นแบ่งเขตสีแดงไปแล้ว การปล่อย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทิ้งไว้ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเจรจาในอนาคตที่ไม่จำเป็น สาม การรื้อสันเขื่อน การที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าในการเจรจาให้กัมพูชารื้อสันเขื่อนไม่ใช่ว่าจะไปขอเขาอย่างเดียว ต้องดูว่าเรามีอะไรที่จะไปแลกเปลี่ยนเขาได้นั้นเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เพราะการสร้างสันเขื่อนกรณีเพื่อให้มีผลต่อเขตแดน ย่อมไม่ถูกต้องตามกติกาสากลและไทย ย่อมมีสิทธิ์เรียกร้องให้รื้อสันเขื่อน โดยไม่ต้องเสนออะไร เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน ผมจึงขอแนะนำแก่ท่านรัฐมนตรีพิจารณาเพื่อให้เกิดผลประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างสมบูรณ์ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า พวกนี้มันฉลาดนะ ทุกเรื่องที่มันทำล้วนมีเป้าหมายทั้งนั้นแหละ นึกถึงเขาพระวิหารยังเสียใจ มาจนถึงทุกวันนี้ พวกเนรคุณจริงๆเขมรเนี่ย ท่านต่อมาบอกว่า ปากบอกจะไม่ละเมิดอธิปไตยฝั่งไทย แต่แนวการเรื่องนี่คืออะไรครับ ท่านต่อมาบอกว่าทำมาเพื่อไว้ใช้อ้างอิงสิทธิ์ สิ่งปลูกสร้างถาวรได้ ตามส่วนที่สัญญาสากล เมนมันฉลาด ส่วนไทยก็รอเสียสิทธิ์ถ้ายังเฉยกันอยู่นะ ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะคนตราด ผมปวดใจกับเหตุการณ์แบบนี้กับการย่ำยีอธิปไตยของไทยเราครับ ท่านต่อมาบอกว่า เขาทำเขื่อนเพื่อดึงให้ทรายมาเพิ่มทำให้ชายหาดทรายกว้างขึ้น ข้างบนชายหาดมีโรงแรมเกาะกงรีสอร์ท ภายในโรงแรมมีบ่อนคาสิโนด้วย เพื่อให้คนไทยข้ามไปเล่นนะสิ ท่านต่อมาบอกว่า ต้องจัดการให้หนักเลย คนพวกนี้ ท่านต่อมาบอกว่า ระวังเถอะเราจะเป็นของเขมรแน่นอน บ้านเราไม่ทำอะไรเลย ด่าเขาไว้เยอะวันหนึ่งเขาจะกลืนกินประเทศเรา เพราะประเทศเราเอาแต่พูด แต่ไม่ทำส่วนเขาทำทุกอย่างที่จะเอาโดยใช้เวลากลืนกินและบิดเบือน สร้างหลักฐานเพื่อใช้ต่อสู้ในอนาคต แบบที่เราเคยเสียรู้มาแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า จิบจิบสำหรับเขานะสิ ขนาดเขาพระวิหารทางที่ทหารเอาชีวิตเข้าแลก วันดีคืนดีใครก็ไม่รู้ เจรจาเฉยเลยทางที่ไม่ต้องตั้งโต๊ะใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายตามที่เห็นแหละงึดหลาย ท่านต่อมาบอกว่า เขมรมันสร้างในเขตของมันแต่ยื่นไปในทะเลใกล้กับหลักเขตแดนไทย ตามกฎหมายทางทะเล จุดสุดท้ายของแผ่นดินที่ยื่นไปในทะเลถือเป็นแนวเขตแดนดังนั้น เขื่อนที่เขมรสร้างจากแผ่นดินเข้าไป เวลาลากแนวเขตแดนลงไปในทะเลจุดลากเส้นแบ่งจะมากินพื้นที่ทางทะเลของไทย เพราะนับจากปลายเขื่อนของเขมร ทหารเรือพบและแจ้งกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหนังสือประท้วงไปแล้วสามครั้ง ให้รื้อถอนออก แต่มันดื้อตาใสนะสิ ท่านต่อมาบอกว่า ถ้ายกประเทศให้เขาได้สำเร็จแล้วบอกด้วยนะ จะไปเรียนภาษาเขมร ท่านต่อมาบอกว่า ไทยต้องดำเนินการอะไรบ้างแล้วนะ ถ้ามันทำถึงขนาดนี้เนี่ย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ